FC ของคณาจารย์ เซียนต่างๆ FC ของเซียนนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณโอ๊ตหรือว่าสายห้างต่างๆ ที่ยังมองว่าผมเนี่ย มาทำให้วงการเสื่อมเสียหรือเปล่า นะฮะหรืออยากจะมองว่าผมเนี่ยบ้าไปแล้วเข้าดงเข้าป่าหรือเปล่า วันนี้คุณตั้งใจดูนะ พวกคุณนะตั้งใจดูดีๆคุณจะได้รู้ว่าผมเนี่ยมาให้ ความรู้ หรือมาเอา อะไรจากพวกคุณ วันนี้คุณได้รู้ เพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่คุณเองนั่นแหละ ที่อาจารย์ของพวกคุณเองนั่นแหละทำขึ้นมา เริ่มต้น ก่อนจะไปหนังสือนะเริ่มต้นโดยการ พูดถึง กระบอก กระบอก วันนี้เราจะไปถึงเรื่อง กระบอกที่อยู่ใน โอ้โหอย่างว่านะเหล็กอุปกรณ์มันเยอะการปั๊มกระบอกอ่ะผมจะพูดอย่างรวบรัดเร็วๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเรื่องหนังสือมันเยอะแล้วหลักฐานตรงนั้นมันชัดเจน ปั๊มกระบอก ผมบอกเลยฟันธงแบบชัดเจนเลยปั๊มกระบอกไม่มีไม่ได้เกิดไม่มีในยุค หลังปี 2500 แล้ว ผมได้ ไปทำตัวกระบอกนะฮะแบบที่คุณโอ๊ตได้มีไว้ในหนังสือเดี๋ยวผมก็เปิดหนังสือคุณโอ๊ตให้ดูนะว่าเขามีไว้กระบอก คราวนี้ผมจะบอกว่าในหนังสือเนี่ยมันก็จะมีเดือยตัวนี้ เดือยบนเดือยล่าง ก็คือตรงนี้จะมีการแกะ พิมพ์ของเหรียญคณาจารย์ลงไป สมมุติว่าแกะเป็น เหรียญอะไรอ่ะเนี่ยก็สมมุติว่าแกะเป็นเหรียญคณาจารย์ลงไปก็จะไปอยู่ตรงนี้แต่แท่งเนี้ยทั้งแท่งนะต้องเป็นเหล็กที่แกะ ก็คือจริงๆแล้วมันก็คืออันนี้แหละนะจริงๆก็คืออันนี้แหละนะฮะ นะจริงๆมันก็คือการแกะลงไปในแท่งเหล็กเนี่ยฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ พอแกะเหรียญคณาจารย์ลงไปเสร็จ เหรียญคณาจารย์เนี้ยสมมุติว่าเป็นเหรียญ ยอดนิยมเลยหลวงพ่อกัน หลวงพ่อกัน เอาหลวงพ่อจิตดีกว่าเพราะว่าคุณโอ๊ตเขามั่นใจหลวงพ่อจิต สมมุติว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อจิต เนี่ย คุณโอ๊ตบอกว่าหูเนี่ยมาเชื่อมทีหลังอ่ะไม่เป็นไรเอาหูออกไปก่อนเพื่อนๆคิดตามนะ เหล็กตัวเนี้ย จะต้อง ไม่กลมอย่างนี้นะ จะต้องมีรูปร่าง นะรูปร่างด้านข้างเนี่ย เป็นรูปเต่าเป็นรูปเหรียญหลวงพ่อจิตแบบนี้ เพื่ออะไร เพราะว่ามันต้องใส่ลงไปในกระบอก ที่ตัวกระบอกเนี่ยเขาเรียกตัวกระบอกที่คุณโอ๊ตบอกว่าเนี่ยคือแหวนต้องมี3ตัวใช่จริงต้องมี3ตัวซึ่งตัวกระบอกตัวเนี้ย จะต้องเป็นรูปเต่าเช่นกัน นะเป็นรูปเต่าหลวงพ่อจิตเช่นกันนะจะเป็นกลมๆอย่างนี้ไม่ได้ไอ้ที่ผมทำกลมๆมาเนี่ยเพราะช่างกลึงบอกว่า เครื่องกลึงทำไม่ได้เดี๋ยวมาเฉลยกันต้องใช้เครื่องอะไรนะฮะเครื่องกลึงทำไม่ได้เครื่องกลึงทำตัว เรียกว่ากลึงรูปร่างขนาดให้ได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะกลึง รูปเป็นรูปเต่าเหรียญหลวงพ่อจิตหรือว่า เหรียญของหลวงพ่อกันได้ไม่สามารถกลึงให้เป็นรูปร่างอย่างนี้ได้ นะตรงนี้ก็ต้องเป็นรูปเต่าตรงนี้ก็ต้องเป็นรูปเต่า อันล่างก็ต้องเป็นรูปเต่า แล้วเกิดอะไรขึ้น ข้างล่างเป็นพิมพ์ล่างข้างบนเป็น เป็นพิมพ์บน เราจะเอาเหรียญเปล่าเนี่ยใส่ลงไปก่อนสมมติว่าเหรียญเปล่าใส่ลงไปเป็นเหรียญที่ไม่มีลวดลายเป็นเหล็กโลหะ จะเป็นทองเหลืองทองแดงก็แล้วแต่ตัดเรียบร้อยแล้วไม่มีลวดลายเป็นโลหะล้วนๆต้องพอดีกับ ตัวกระบอกนะ ถ้าเป็นรูปเต่าก็ต้องเป็นรูปเต่าที่พอดีกับกระบอกเป๊ะเลยเพราะจะการปั๊มกับกระบอกจะไม่มีการตัดข้างอีกแล้ว ไม่มีการมาเลื่อยข้าง ไม่มีการมาตาใบไม่มีการอะไรทั้งนั้นคือปั๊มกระบอกเนี่ยที่เขาให้จบการปั๊มกระบอกเนี่ยเพื่อว่าข้างมันจะได้เรียบสวย แล้วก็มีแรงปั๊มลงไปตั้งแต่13ตันขึ้นปักเข้าไป ปักเข้าไปเหล็กตัวนี้ต้องแข็ง เพราะว่าเหรียญมันจะไปกระแทกกับขอบข้างนะเหล็กตัวนี้ต้องแข็งกระแทกเข้าไปแล้ว คิดกันใหม่ อ่ะยังไม่ต้องเชื่อผม เพราะผมยังมีหลักฐานเรื่องของหนังสืออีก ตอนนี้เพื่อนๆยังไม่ต้องเชื่อผม ก็ได้นะฮะ แต่อย่าลืมนะถ้าหาหลักฐานได้มารับเงินที่ผม 20,000 บาทนะ อย่าอ้าง ว่ารวยแล้ว เพราะถ้าผม มีหลักฐานมาลบล้างตรงนี้ไอ้เรื่องเงินนะมันไม่ใช่สำคัญหรอกผมรู้ แต่มันจะเป็นข้อพิสูจน์ ให้พวกคุณเองเนี่ย มีความมั่นใจว่าสรุปแล้วมันคืออะไร ใจเย็นๆนะใจเย็นเดี๋ยวเราไปดูหนังสือกันว่า มันเกิดอะไรขึ้น มันจริงอย่างที่อาจารย์หนึ่งพูดไหม ปั๊มกระบอก นี่ <laughs> ลงทุนมากเลยนะหมดเงินไปหลายร้อยนะ เอาของไทยก่อนหลายเล่มเลย เดี๋ยว เอาเล่มนี้ก่อนแล้วกัน เล่มมันใหญ่ ภาพมันชัดดิ <laughs> เพื่อนๆจะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจน ใช้ได้ใช้ได้คอมเมนต์ดีเดี๋ยวอ่าน วันนี้มา เหรียญนี้ เขา ผมว่าต้องจับโทรศัพท์ดีกว่าจับโทรศัพท์ แบบนี้น่าจะไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงลอง เอาลองหลวงพ่อกันก่อนเลย เพราะหลักฐานค่อนข้างชัด ลองดูนะเดี๋ยวถ้าไม่ชัดผมจะจับโทรศัพท์ให้ ชัดไหม ไม่ดีเนาะ อ๋อมันบังตัวนี้แป๊บ อ่ะ เริ่มต้นกันที่เหรียญหลวงพ่อกันนะฮะ นี่ นะฮะ นี่เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ลักษณะ ถ้าไม่บอกเนี่ย ถ้าเราไม่ชี้จุดเนี่ยเพื่อนๆก็คงคิดว่า ในหนังสือเล่มนี้ ก็ลงพระเหรียญเป็นการปั๊มกระบอก มาดูตรงนี้ เราเริ่มเห็นแล้วว่าเนื้อหนังมังสาของเหรียญเนี่ย ไม่น่าจะเป็นเหรียญปั๊มละเนี่ย รอยเหล่านี้ ไม่น่าจะใช่ แต่ผมบอกเลยว่ามีปนกันนะมีปนกัน มาดูข้างเหรียญอันนี้ เห็นไหม เห็นชัดๆเลย ว่าเนี่ย คือร่องรอยการประกบข้าง และเขาหลอกๆว่าเพื่อนๆว่ายังไงรู้ไหมนี่ร่องรอย นี่ร่องรอย ดูงาน ผิวอย่างนี้เหรอ งานปั๊มนะฮะเนี่ยผิวอย่างนี้เหรองานปั๊มเนี่ยมีผดเต็มไปหมดเลย อันนี้เพิ่งเริ่มต้นเพื่อนๆใจเย็นนะ คิดแย้งได้แต่ดูให้จบนะเราจะเห็นว่าหลักฐานมันเยอะจริงๆนี่เพิ่งเล่มแรกนะเนี่ย เขาก็บอกเพื่อนๆว่า เหรียญหลวงพ่อกันเนี่ย บล็อกหลังเนี่ยมันจะใหญ่ เครื่องมิลลิ่งตัวนี้จะใช้หัวดอกสว่านแบบนี้ เพื่อนๆเคยเห็นเรื่องเครื่องพวกเครื่องโรเตอร์ช่างไม้ไหมที่เขา ใช้ทำพวกคิ้วไม้ขอบไม้แล้วก็ดันไปนั่นใช้กับไม้นะมันก็จะเป็นดอกสว่านคล้ายๆเงี้ยปื๊ดแต่เนี่ยใช้กับเหล็ก เครื่องนี้จะสามารถเจาะให้เหล็กเนี่ย ทะลุ แบบนี้ ให้เหล็กทะลุแบบนี้ แล้ว สามารถที่จะ ใส่ ป้อนโปรแกรมไปว่าจะให้ออกมาเป็นรูปอะไร เป็นรูปเต่าเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากให้เป็นรูปใบเสมาเป็นรูปใบสาเกเป็นรูปอะไรเครื่องนี้ทำได้นี่ นะ เนี่ย มันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำได้ นะ เนี่ยเวลาทำเนี่ยดอกสว่านมันก็จะวิ่งไปอย่างนี้ นะ เนี่ยโลหะเห็นไหมเห็นความหนาของโลหะไหมเพื่อน เนี่ยความหนาของโลหะเนี่ย เนี่ยความหนาของโลหะเนี่ยประมาณเดียวกันเลยประมาณอย่างนี้เลยเนี่ย เห็นไหมเป็นรูอยู่เนี่ยเขาเจาะเป็นรูไอ้เครื่องนี้ก็จะวิ่งแล้วก็สามารถวิ่งเป็นลวดลายได้ด้วยนะ เนี่ย วิ่งเป็นลวดลายจะเอาลวดลายไหนก็ได้สามารถป้อนโปรแกรมเข้าไป นี่อันนี้ตัดเสร็จแล้วนี่ ต้องใช้เครื่อง milling แล้วไม่ต้องบอกนะว่าเครื่อง milling มีในยุคนั้น ในยุค 2400 คุณไม่ต้องบอกว่าเครื่อง milling มีนะมันเป็นไปไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น เพื่อนๆการปั๊มกระบอกไม่เกิดขึ้นจริงในยุคนั้น แม้กระทั่งมีเครื่อง กลึงก็ยังไม่สามารถทำได้ต้องมีเครื่อง milling เหล็กมีความหนามาก แล้วคุณต้องทำให้ตัวกระบอก กับตัวพิมพ์เนี่ย มันสอดคล้องกันก็คือถ้าเป็นรูปเต่า อันนี้ก็ต้องเป็นรูปเต่าด้วยเพื่อจะใส่ลงไปในกระบอกปั๊มด้วยแรงกระแทกสูง และไม่ต้องตัดขอบอีก อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับเราแล้วปั๊มกระบอกไม่มีในยุคปี 2400 นะ ถ้าคุณหาหลักฐานได้มารับเงินที่ผม 20,000 บาทยังให้อยู่นะแต่ให้มาหลายเดือนแล้วไม่มีใครได้ไปสักที ถ้าคุณบอกว่า หา หลักฐานได้ว่ามีการปั๊มกระบอกในยุคนั้นจริง ถามว่าใช้เครื่องมืออะไรในการสร้าง บางคนบอกว่าเอาตะไบนั่งถู อ่ะก็พูดไป อ่ะใครเชื่อก็ปัญญาอ่อนแล้วนะฮะ แต่ก็คงมีคนปัญญาอ่อนแล้วครับ มีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ เอาเป็นว่าการปั๊มกระบอกไม่อยู่ในยุคนั้นนะด้วยหลักฐานประการทั้งปวง เมื่อไม่มีการปั๊มกระบอกแล้วเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆเหรียญหลวงพ่อจิต เหรียญหลวงพ่อกันและเหรียญคณาจารย์อีกหลายๆเหรียญ ที่ขอบข้าง เป็นลักษณะที่แบบค่อนข้างมน เรียกว่า อย่างเหรียญหลวงพ่ออีเนี่ย ขอบข้างค่อนข้างมน แทบไม่เห็นรอยตะเข็บแต่อันนี้ก็ยังมีรอยตะเข็บแทบไม่เห็นรอยตะเข็บและ เหรียญดูเหมือนเหรียญปั๊มมากๆดูเหมือนเหรียญปั๊มมากๆนะฮะพอเหรียญพวกนี้ดูเหมือนเหรียญปั๊ม ทั้งๆที่หล่อมา และขอบข้าง ไม่มีร่องรอยของการตัดกระบอก การตัดกระบอกเพื่อนๆก็รู้ดีเนาะถ้าไม่รู้นี่ไม่ต้องเล่นนะพระเหรียญนะ ตัดกระบอกก็คือพอตัดมาแล้วมันจะมีรอยครูดแล้วก็ขาดของการตัด พอมันไม่มีร่องรอยของการตัดกระบอก เซียนนะมันรู้ว่าเป็นเหรียญปั๊ม ว่าเป็นเหรียญหล่อ เซียนมันรู้ว่าเป็นเหรียญหล่อไม่ใช่เหรียญปั๊ม เพราะไม่มีรอยครูดไม่มีรอยตัด เขาก็ บิดความจริง โดยการที่ ต้องหา วิธีการสร้างที่มันมาสอดคล้องกับขอบเหรียญแบบนี้ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เชื่อแบบสนิทใจ ถ้าไม่พูดวิธีการสร้าง เพื่อนๆ ก็จะไม่เชื่อแบบสนิทใจเพราะว่าเหรียญค่อนข้างที่จะ มีความเก่า